วรรณกรรมแฟนตาซีที่ขายดีจนติดอันดับ Bestseller ไวโอเลต เด็กหญิงที่กล้าแตกต่างจากเด็กในเมืองเพอร์เฟกต์ เธอไม่ชอบกฎระเบียบ ไม่ชอบพี่น้องอาเชอร์ และที่สำคัญ ไม่ชอบเมืองเพอร์เฟกต์เป็นที่สุด เมืองพิลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ขึ้นเป็นแถวตรงเป๊ะ เพื่อนบ้านสุดเนียบเรียบร้อย การแจกจ่ายยารักษาโรคเด็กดื้อ และต้องสวมแว่นตาเพื่อไม่ให้ตาบอด แต่เมื่อไวโอเลตได้ยินเสียงลึกลับไร้ที่มา เธอจึงมุ่งมั่นพิสูจน์ให้ได้ว่าเมืองนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบสักนิด โลกสุดแสนเพอร์เฟกต์ที่มองผ่านแว่นตาจะดีจริงอย่างที่ตาเห็นหรือไม่ ชีวิตดีๆที่เพอร์เฟกต์มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ